โอเค นี่ก็รอนะครับผม รอรอแล้วก็รอรอรอ โอเคครับอยู่กับเซิร์ฟ Hunger Game อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งครั้งนี้ก็ มีคนไทยเยอะมากมายนะครับผม โอเค โอ้แล้วดาบหายไปไหน แล้วจะเอาโอ หายหมดครับ ไปหมดแล้ว เคไปเลยดีกว่า แยกขวาไปแล้วกัน เจอดันเจียน เคเปิดกล่อง โอ้ ของมากมาย เอา หมดแล้วเหรอ โอเค โอ้ยกล่องกล่องกล่อง อืม เท้าโซ่ เอาไปให้หมดเลย ไม่รู้เอาไปทำไมเหมือนกัน จึ๊บ เสื้อโซ่ แล้วก็ อ่า ใส่เหล็กแล้วกัน กันเหล็ก โอเค เกือบไป เรายังหาดาบไม่ครบเลย โหระวังแม่งมา ขอจัดของก่อน ชุบแค่หรอ ไปยังวะ ไปยัง โอเค ไปละ อุ๊ย อู้ ไม่ยุ่งแล้ว ไปแล้ว โอ้ย รีบขึ้นเร็ว ไฮกลาง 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 โอเค เคียบ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตีผม มีคนดี มีกระเรียนฮะ ฮ่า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  กองอยู่ฮะ ไม่มีของฮะ หมดแล้ว เอาชาเอ้ย เจอเพชรว่ะ เพชรแต่ แต่มันขุดไม่ได้ ช่างมันเถอะ ไปเลยดีกว่า โอ้ย ไม่มีใครมาแสดงว่า ต้องไป ต้องกล่องนี้แสดงว่าต้องไปหมดแล้วด้วย ใช่ปะ โอ้ย ดาบ โอเค ดีมาก อุ้ย ตรงนั้นมี มีกล่องอีกเหรอ กล่องจะห้าได้ยินแต่ว่าเสียงใคร ขึ้นขึ้นครับ ขึ้นอย่างเดียว เอา โอ้ เอา โอ้ตื่นเต้นไปหน่อยฮะ ไม่เป็นไร โอเค เพชรหนึ่งอัน โอเค กูชกูดเลย กูดจำ กูจำ สุว่าคนเขายังไม่มา คน เอ้ย โอเค เรายังไม่ได้คิวใครเลย ไทยกลาง เรายังไม่ฆ่ากันนะครับผม เราจะฆ่าคนอื่นกันก่อนนะ ตรงนู้นใครครับ ตรงนู้นใคร อ๋อ creeper creeper ต้องเจอกู creeper creeper ต้องเจอกู โอเค กูดเกมฮะ แครอทเรา จีจีกันเลยทีเดียว ไปฮะ ขึ้น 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 ขึ้นก่อนฮะ อ๋อ โอ้ใคร ใครมาตายตรงนี้เนี่ย ช่างอับอายมาก โอเค นี่ครับกล่องอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็ฆ่าไปได้หนึ่งตัวนะ ตรงนี้มีกล่อง โอ้กล่องเยอะตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ขนมปัง เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใคร ใครตี ใครตี เฮ้ย ใครตีอ่ะ เอ้า ใครตีวะ เอ้า ตายได้ยังไง งง